สวัสดีครับโบโบฟาร์ม ฟาร์มงัวแบบบ้านๆ มาพ่อพี่พ่อน้องชาว งัวนำกัน มื้อนี้วันพฤหัสบดีที่ 23 กรกฎาคม 2563 นะครับ ที่เห็นอยู่นี้นะครับ ก็คือน้องเสาหานะครับ ลูก ผสม ระหว่าง แม่ บ้านๆนี่นะครับ สีขาวนี่แม่ นะครับ ผสมหลอดครับ CY096 อายุ2 เดือนเต็มมือนี้พอดีครับ แข็งแรงครับ หุ่นใหญ่ ฝนตกก็เลยไม่ได้เอาออก จากคอกนะครับ ไม่ได้ขังไว้จังซี่ละ เกี่ยวหญ้าไปตัดหญ้ามาให้กิน ดีว่าหน้าฝนมีหญ้าให้กินอยู่ นะครับ นี่ภาพรวมนะครับ หุ่นเขา หุ่นใหญ่หลัง ไปเรียบเซฟเลยนะครับ เบื้องหลังเบื้องนอก เบื้องสีนะครับ โดยพอมัด กินนมเก่งกินหญ้าเก่งครับ นี่2 เดือนเต็มนะครับ นี่เบื้องทางท้าย สุดยอดเลย นะครับ สมบูรณ์ดีครับ ส่วนแม่นะครับ ก็ผสมไป เมื่อก้อนนี่เองนะครับ รอบนี้เอา KF31 ใส่ แสดงอาการเป็นสัตว์2 รอบแล้วครับนี่รอบที่2ก็เลยเอาเลย รอบแรกประมาณเดือนกว่าๆไอ้บ่ท่านได้อยากนั้นปานใดพอรอบ2ก็เลย เอิ้นหมอมาสัตว์เลยเรียบร้อยนะครับ KF31 จัดไป นะครับ ครับนี่ลูก CY096 ครับนี่ นะครับ แดงเหมือนพ่อหุ่นใหญ่ หนาปึก นะครับ แข็งแรง อายุ2 เดือนเต็มมือนี้พอดีนะครับ ครับคลิปนี้ ขอลาพาจากพี่น้องชาวงัว ไปซ้ำนี้นะครับโบโบฟาร์ม ก็ ขอให้พ่อแม่พี่น้อง มีความสุขสุขุสุขคนสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองเด้อครับ สวัสดีครับ